ค่ะ
คลิปนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้าจาก พี เอ squishy tag นะคะก็มาสองคนนะคะกับพี่ตุ้งนะคะชื่อ channel ว่า
กวาง Channel ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆร่วมงานอีกหนึ่งคนนะคะ ชื่อ ฟิล์มค่ะ อยู่ช่องเอ่อสลันอุโทค่ะ
สลัน ก็มาดูข้อแรกเลยค่ะ
ของ Food Squishy Tag ค่ะหนึ่ง squishy ที่น่ากินสองชิ้นค่ะ
แซนด์วิชค่ะ นี่นะ โดนัท
สองค่ะ squishy ที่อยากกินยามร้อนสองชิ้นค่ะ
ชิ้นนี้ค่ะ แล้วก็โดนัทอีกนะคะ เร็วๆนะคะเมมจะเต็ม
สามค่ะ squishy ที่ชอบเห็นที่ห้างในโซนขนมสองชิ้นค่ะ
ชิ้นนี้แล้วก็โดนัทชิ้นนี้ค่ะ
สี่ squishy ที่ซื้อสองชิ้นค่ะ ที่ชอบซื้อสองชิ้นค่ะ
เออโดนัทค่ะ แล้วก็ bun หน้านี้นะ
squishy ที่ชอบกินยามเช้าค่ะ
แซนด์วิชค่ะ กับ เออ แพนเค้กค่ะ
squishy ที่มีราคามีคาราเมลค่ะ
ไม่มีค่ะกัดค่ะ
squishy ที่
อืมอืมอืม
squishy ที่คล้ายไส้กรอบสองชิ้นค่ะ
ไม่มีค่ะ กัดดีค่ะ อืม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 
squishy ที่มีช็อกโกแลตสองชิ้นค่ะ
ชิ้นนี้ค่ะ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะนี่
แล้วก็ ต่อไปค่ะ squishy ที่มีช็อกโกแลตสองชิ้นค่ะ เอ้ย squishy ที่ขออภัยค่ะ squishy ที่มีท็อปปิ้งสองชิ้น
นี่นะคะท็อปปิ้ง แล้วก็ ท็อปปิ้งเช่นกันค่ะ
ต่อไปค่ะ squishy ที่ squishy ปังแผ่น vs
vs bun
vs bun สองชิ้นค่ะ
เป็นปังแผ่นค่ะ แล้วก็ bun ค่ะ เออปังแผ่นหายไปไหนหนึ่งนะคะ เอ้ย อันนี้เป็น bun นะคะ อันนี้ก็ bun นะคะ เดี๋ยวปังแผ่นนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะก็ไม่มีนะคะ เราก็จะกัดค่ะ อืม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  อืม ค่ะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สำหรับการรับคำท้านะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ทั้งสอง
ทั้ง
สาม channel เลยนะคะ ก็เราจะทิ้งข้อความไว้ข้างล่างนะคะ รายละเอียดใต้คลิปเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะท้าทุกคนที่ดูอยู่ทุกคนเลยนะคะ ก็อย่าลืมไปทำกันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย